ผงสุพรรณ นะและ ลงพื้นที่ ลงพื้นที่มาที่ เมืองสุพรรณภูมิหรือจังหวัดสุพรรณบุรี ก็โชคดี ที่ตอนแรกพระอาจารย์ก็ไม่ทราบหรอกว่าอันไหนมันยุคต้นอันไหนมันยุคกลางยุคปลายก็ตามกับนักนิยมพระเครื่องแล้วกัน อย่างพวกขออนุญาตผู้เชี่ยวชาญหรือพวกเซียนพวกนักเล่นพระต่างๆที่อยู่ในตลาดพระที่เขาก็ ชี้แจงหรือบรรยายในเรื่อง <coughs> พระผงสุพรรณว่าแบบนี้นะคือ พระผงสุพรรณที่นิยมกันในตลาดลักษณะ ทางกายภาพแบบนี้ลักษณะพิมพ์แบบนี้อะไรก็ว่ากันไปนะไอ้ส่วนนั้นนะ ในส่วนตัวของอาตมาภาพเลย ก็คิดว่า ในเบื้องต้นเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่จะสูงกว่านี้ละ ก็น่าจะโอเคใช่ถูกต้องแต่มานะวันหนึ่งเมื่อ พระอาจารย์ได้ลงพื้นที่ได้ลงงานวิจัยอาจ จะว่าเชิงลึกเลยก็ว่าได้เพราะต้องใช้เวลา ที่ค้นคว้าหรือ เนี่ยพิสูจน์ทราบเนี่ยประมาณ เกือบ5 ปี ในเรื่องพระผงสุพรรณโดยเฉพาะนะเกือบ5 ปี จึงได้ข้อมูลที่สรุปได้ว่าพระผงสุพรรณที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันมีตั้งหลายๆยุค หลายยุคหลายสมัยดังนั้นไอ้คำว่าหลายยุคหลายสมัยเนี่ย เราดูได้อย่างไรแล้วว่าหลายยุคหลายสมัย ก็มีทฤษฎีเทียบเคียงหรือการเทียบเคียงความเก่านั่นเองนะหลักการก็คือเอาพระที่แต่ละยุคที่สรุปกันแล้วว่า พระยุคนี้นะอายุ700หรือ800 ปีลักษณะของเนื้อหาสาระเป็นอย่างไร มวลสารเป็นอย่างไรพระยุคนี้นะอายุ400 ปีพระนเรศวรสร้างพระวิสุทธิกษัตริย์ สร้างในสมัยอย่างเช่นพระนางพญาเนื้อหาสาระเป็นยังไงความเก่าเป็นอย่างไรมวลสารเป็นอย่างไร นะแล้วพระยุคใหม่มา100 กว่าปี หรือ200 ปีเนี่ยลักษณะพื้นฐานเขาเป็นอย่างไรนี่ก็คือ master หรือคือต้นฉบับ นะต้นฉบับของการที่เราจะเข้าไปสู่โหมดของว่าอย่างเช่นพระผงสุพรรณ ในจารึกเขาบอกว่า อายุเนี่ยพระราเมศวรหรือเจ้าสามพระยาอะไรก็ว่ากันไปเป็นผู้สร้าง นะเป็นผู้สร้าง ขึ้นมาเนี่ย ในจารึกใบลานทองเนี่ยเขาบอกว่าอายุของพระผงสุพรรณน่ะ700 ถึง 800 ปีบวกลบนะ700 ถึง 800 ปีบวกลบดังนั้นไอ้คำว่า700หรือ800 ปีบวกลบเนี่ยเราก็เอาพระผงสุพรรณหรือที่เราสงสัยอยู่ว่า อายุเขาถึง700หรือ800ปีไหมโดยการเอาไปเทียบเคียงกับ พระ ที่มีอายุ700-800ปีที่เป็นต้นฉบับหรือ เขารับรองมาแล้วว่าพระพิมพ์เนื้อดินเผาองค์นี้นะขุดได้นะอย่างเช่นพระอู่ทอง หลวงพ่อหมอ อะไรหลวงพ่อจุกอะไรก็ว่ากันไปที่ ลงนามมาแล้วหรือตกลงใจแล้วว่า อายุได้700หรือ800ปี หรือพระซุ้มกอก็เช่นกันพระยาลิไทยสร้างนะ เนื้อหาสาระอย่างนี้นะอายุ700ปีนะดังนั้นพระผงสุพรรณในใบลานทองเนี่ยเขาเขียนไว้อายุเท่าไหร่700หรือ800ปีมันไปตรงกับอะไรบ้าง มันก็ไปตรงกับพระ หลวงพ่อหมอ